กระแสดราม่าเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องอ๊ะอาย สกุณาพรนะคะ การถ่ายโปสเตอร์นะคะ ซึ่งทางพ่อจ๋าพงศกรนะคะ ได้ออกมาไลฟ์สดค่ะ ที่นี่พี่น้องคะ หลังจากที่บอสนกพงศกรนะคะ ได้ออกมาไลฟ์ชี้แจงเกี่ยวกับคอมเมนต์เกี่ยวกับการดูแลลูกสาวนะคะ บางคนเข้ามาได้จั่งใด เข้ามาคอมเมนต์บอกว่าสนใจลูกหน่อย ใจน้องหน่อย น่าสงสารอ๊ะอายนะ ไม่มีใครดูแล พี่น้องฟังแล้ว ขนาดเฮาฟังแล้วก็ยังรู้สึกเลยว่าไม่มีใครดูแลยังไงพี่น้องคะ บอสนก บอสนุนะคะ เฉพาะคนดูแลละอ๊ะอายสกุณาพร เพิ่นจ้างมาดูแลน้องอ๊ะอายสี่ห้าคนพี่น้อง ก่อนที่เราจะเข้ามาคอมเมนต์นะคะ ต้องเข้าไปศึกษาหรือว่าเข้าไปดูให้รู้แน่ชัดก่อน ค่อยออกมาคอมเมนต์ให้เพิ่นพี่น้องคะ พอแต่เรื่องราวนี่เกิดขึ้นนะคะ พี่น้อง อันนี้คลิปนี้คอมเมนต์เสียงแตกพี่น้อง ที่นี่คอมเมนต์จาก FC คนที่เข้าใจบอสนกพงศกรพี่น้อง คนที่ติดตามจริงๆ คนเหล่านี้มานี่รู้จักกับบอสนกมานี่เป็นสิบๆ ปีขึ้น แล้วกรณีที่เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์พี่น้องมาฟังการ คนกลุ่มนี้เพิ่นเข้ามาคอมเมนต์ คือโดยส่วนตัวของหัวหน้านกพงศกรหรือพ่อจ๋าของน้องอ๊ะอายเป็นคนแบบนี้พี่น้องแรกนะคะ แม่ต๊อกสายไหมแฟนเพจ ถือว่านี่ก็อีกท่านหนึ่งค่ะ ที่ติดตามพ่อจ๋าพงศกรมาตั้งยาวนานค่ะ ยายสิทธิ์เห็นตั้งแต่โดน ตั้งแต่ยายสิทธิ์เบิ่งหมอลำเป็นก็ว่าแม่นค่ะ แม่ต๊อกสายไหมได้ออกมาเว้าถึงบอสนกพงศกรแบบนี้ค่ะ คอมเมนต์ต่อจากคลิปที่แล้วเลยนะคะ พี่น้องขา บอกว่า แม่เป็นอีกคนหนึ่งที่เข้าใจลูกที่สุด และไม่เคยมองว่าลูกชายเอาดีแต่ตัว ที่ลูกชายเป็นอยู่ทุกวันนี้ เพราะลูกชายเซฟคนในวง ถ้าลูกชายเห็นแก่ตัวหรือเอาดีใส่ตัว ลูกชายรวยเป็นเศรษฐีไปนานแล้วค่ะ และการที่ลูกชายมาแต่งตัวถ่ายโปสเตอร์ แม่ก็เห็นว่าเป็นชุดเก่าทั้งนั้น แต่ระดับนกพงศกรต่อให้ชุดเก่า 20 ปี ก็ยังหล่อและดูดีเสมอ เพราะฉะนั้นไม่ว่าใครจะมาคอมเมนต์อะไร ก็ไม่สามารถทำให้พวกเราหวั่นไหวได้หรอกค่ะ รักและเข้าใจพ่อจ๋าพงศกร ทุกคนในองค์กรหมอลำเสียงวิหค ต้องเป๊ะปังเท่านั้น นกพงศกรถึงจะปล่อยออกสู่สาธารณะ แม่เชื่อมั่นเสมอค่ะ ยิ่งลูกพ่อจ๋ายิ่งใส่ใจ และแม่ไม่เคยเห็นพ่อจ๋าไม่ใส่ใจลูก ใส่ใจลูกเลยแม้แต่ครั้งเดียวค่ะ เป็นกำลังใจให้ลูกชายเสมอ สู้ๆ ค่ะ อันนี้คือทางแม่ตอกสายไหมนะคะ เขามาคอมเมนต์คือยาวมากพี่น้อง คนต่อมาสาวออยพี่น้องค่ะ สาวออยแฟนเพจนี่แหละนะคะ อีกคนหนึ่งค่ะที่ถือว่ากินสุกกินดิบอยู่กับบอสนกพงศกร คือรู้ไส้รู้พุงกันหมดแล้วให้ว่าจั่งซั้น เพิ่นออกมาคอมเมนต์แบบนี้ค่ะ นี่คือสาวออยนะคะ เบิ่งลูกเบิ่งหลานเจ้าของก่อนเด้อ อันดับแรก อย่าเลี้ยงตามใจ คนที่โดนตามใจนิดๆ หน่อยๆ เว้าบ่ได้เด้อส่ำนี้ นี้ อ๋อ ดัดมันตอนนี้เด้อ สิได้ดัดตอนเฒ่าบ่ได้เด้ พงศกรเขาเป็นคนระดับผู้บริหาร เป็นหยังเขาสิเบิ่งลูก ขนาดลูกน้อง 300-400 คนเขายังเบิ่งได้ ลูกเขาคนเดียว สาวสติ เขาก็ต้องบอกต้องสอนแหละ และให้อยู่ในขอบเขตนะคะพี่น้อง อันนี้คือทางสาวออยแฟนเพจเฮานั่นแหละพี่น้องได้ออกมานะคะ เพราะว่าเพิ่นเคยรู้จักนิสัยของบอสนกพงศกรดีพี่น้อง เพิ่นอยู่กับบอสนกพงศกรมาตั้งโดน พี่น้องก็คงสิเห็นนะคะ รายต่อมาพี่น้องคะ นี่ก็ยาวคือกัน คุณสมทรงทองหยิบนี่นะคะ บอกว่า อันนี้บอสนกพูดถูกมากๆ นะคะ ไม่ใช่เข้าข้างเพราะเป็นหัวหน้าวงนะคะ เพราะถ้าถ่ายแล้วออกมาดูไม่ดีไม่สวย ไม่สง่าไม่เพอร์เฟกต์ ก็จะถูกตำหนิติอีกว่าทำไมบอสนกเป็นพ่อ บอสนุผู้เป็นย่าไม่ดูแลให้ลูกตัวเองดูดีดูสวยอีกใช่ไหม เรื่องแบบนี้ต้องดูด้วยนะคะว่าที่พ่อจ๋าเขาทำเพื่อจุดประสงค์อะไร ค่อยมาว่าค่ะ ก็เหมือนลูกเรา เราก็อยากให้ออกมาดูดีที่สุด ช่วงนี้อีหล่าเริ่มเป็นวัยรุ่น เขาจะมีอะไรที่ต้องควบคุมและดูแลเยอะๆ นะคะ คนเป็นพ่อเขาก็ต้องดูแลควบคุมให้ดีที่สุด หัวเลี้ยวหัวต่อ คนเป็นพ่อเป็นแม่ย่อมรู้ดีว่าช่วงนี้สำคัญที่สุด ขอเป็นกำลังใจให้พ่อจ๋าย่านุ รวมทั้งอีหล่าอ๊ะอายด้วยนะคะ รักเสียงวิหคค่ะนะ สุพิน วงศ์สุวรรณนี่นะคะ บอกว่า นกพงศกรเป็นผู้บริหารที่เด็ดขาด คำไหนคำนั้น เขายืนอยู่ได้เพราะตัวของเขา ฉะนั้นแม่ๆ พี่ๆ FC ทั้งหลายที่รักเขา ถ้าเรื่องไม่จริง ไม่อยากคอมเมนต์ เลื่อนผ่านไปเลย อันนี้เห็นด้วย รักในตัวนกพงศกรและพูดจริงทำจริง ชีวิตเขาถึงได้เจริญรุ่งเรือง เป็นผู้บริหารระดับแนวหน้า เชื่อเถอะว่าเขาน่ะมองการไกล รู้ว่าอะไรควรไม่ควร พงศกรสามารถมองอนาคตได้เลย ชื่นชมความดีความน่ารักลูกน้อง ความรักลูกน้อง ขอให้เสียงวิหคดังทั่วโลกและยืนหนึ่งตลอดไปค่ะ เนี่ยพี่น้อง นี่คือเขาเอิ้น FC ตัวจริงพี่น้องคะ เยอะมากๆ แต่ละคอมเมนต์คือยาวมากพี่น้อง อันนี้คือยายสิทธิ์อยากจะนำมาอ่านให้พ่อแม่พี่น้องได้ฟัง อยากให้เข้าใจว่าคนอย่างบอสนกพงศกรน่ะพี่น้องคะ เพิ่นเป็นคนที่พิถีพิถันมากๆ ถ้าออกมาบ่ดี บ่งาม บ่เป๊ะ บ่ปัง บ่ปล่อยออกไปให้สาธารณชนเพิ่นได้เห็นอย่างแน่นอนพี่น้องคะ เชื่อในการบริหารของบอสนกพงศกร อันนี้คือคอมเมนต์ที่เป็นส่วนหลากหลายนะคะ ที่ออกมาคอมเมนต์เกี่ยวกับเรื่องที่เกิดขึ้น ต่อมาพี่น้องคะ สอนตั้งแต่เด็กอะดีแล้ว เข้าสู่วัยรุ่นสอนยาก น้องต้องเรียนรู้อะไรอีกเยอะแยะแข่ง เพราะแรงโซเชียลมันเข้าถึงทุกวัน แต่เรื่องราวในวันนี้ถ้าเรามองในมุมกลับจากน้องอาจจะไม่เข้าใจในการถ่ายโปสเตอร์ น้องอาจจะคิดว่าถ่ายรูปเฉยๆ เราต้องค่อยๆบอก ค่อยๆสอน อันนี้ในมุมของคนเป็นแม่นะ เพราะตัวพี่เองก็ไม่เคยปล่อยน้อง และที่สำคัญอย่าใส่ใจคอมเมนต์ที่บางคอมเมนต์มันทำให้เราประสาทแดก และพวก FC ก็อย่าด่วนตัดสินก่อนครอบครัวเขา ถ้าเราไม่ได้ยืนอยู่ตรงนั้น เนี่ยพี่น้อง สุดยอดค่ะพ่อนก แบบนี้ดี เลี้ยงลูกต้องมีเหตุผลค่ะ นี่พี่คะ สำหรับเรื่องราวที่เกิดขึ้นกับน้องอ๊ะอายสกุณาพรกับพ่อจ๋าพงศกรนะคะ หวังว่าคนที่เข้ามาคอมเมนต์คนนั้นถือว่าบ่เป็น FC ตัวจริงก็แล้วกันพี่น้อง ถ้าเป็น FC ตัวจริงก็จะคือเหมือนที่ยายสิทธิ์ได้ออกมาอ่านให้ฟังนี่พี่น้อง ล้วนแล้วแต่เป็น FC ตัวจริงที่เว้าถึงบอสนกพงศกรนะคะ เพราะว่าหัวหน้านกพงศกรเพิ่นเป็นคนบ่เห็นแก่โตพี่น้อง ที่จริงแล้วชุดที่เพิ่นใส่ก็เป็นชุดเก่าอีหลี ยายสิทธิ์เห็นตั้งแต่โดนแล้ว ชุดสีแดง สีขาว สีม่วง สีเขียว สีน้ำเงินน่ะพี่น้อง เห็นมาหลายปีแล้ว บ่ได้ใส่ใจว่าเพิ่นต้องออกมาดูดี ขอให้ลูกน้องหรือคนในองค์กรได้อยู่ดูดี เพิ่นก็พอใจ เอาละค่ะพี่น้องคะ สำหรับคลิปนี้ฝากเรื่องราวไว้ส่ำนี้ก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ